ทุกคนนี่ Lucky Panda ทุกคนไป นี่ฮะโรงแรมรถมากนอนสบายมีความสุขที่สุดทุกคนอุ๊ยรถสวยทุกคนยังไม่มีทะเบียน นี่ฮะใครจะไปสนามบินประมาณสองกิโลเขาจะมีบริการรับส่ง Lucky Panda แล้วก็มีรถสัญลักษณ์ นี่ฮะ Lucky Panda Hotel น่ารักมากนี่ฮะ ที่เมื่อเช้าเราเดินไปคลองแม่ข่าจำได้ไหมเป็น unseen มากๆวัดศรีปิงเมืองก็เข้าตรงนี้ได้แต่เราเลี้ยวซ้ายไปถนนวัวลาย นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยสามารถจะไปสี่แยกถนนหายยาไปมหิดลถนนว้ายรถสวยอีกแล้วทุกคน อุ้ยสวยบาดใจมากๆไปเราจะไปชิวๆ อ๋อเรียกว่า ของดีในบริเวณเนี้ยมีเยอะวัดดังๆวัดศรีสุพรรณอย่างที่บอกวัดศรีปิงเมืองอ๋ออนุสาวรีย์บัวลายวัดหมื่นสารทุกคนถนนคนเดินบัวลายทุกคนรู้จักใช่ไหมย้ำอีกทีหนึ่งเป็นถนนคนเดินแห่งแรกของเชียงใหม่ทุกคนอากาศเย็นนะทุกคน เย็นทันทีลงมาปั๊บ ไป ตรงนี้จะเดินอีกนิดนึงก็จะเป็นถนนวัวลายที่เป็นถนนคนเดินนั่นแหละแล้วก็จะมี หน้าบ้านไข่กระทะทุกคน โอ้ยมีต้นมะยงชิด